สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าครับ วันนี้น้าตี๋มีมีดแร่มีดทำครัวนะครับ เป็นมีดพกมีดแคมปิ้งได้หลากหลายเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กต้านสนิมครับ มาดูกันครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก 3CR13 ครับ เป็นเหล็กต้านสนิม มาในสไตล์ขัดผิวเงาสวยงามมาก แล้วราคาถูกมากครับ นี่ที่เพื่อนๆเห็นไหมครับ ราคาแค่ 200 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ด้ามจับเป็นด้ามจับเขากวางเทียมนะ เป็นไฟเบอร์ครับ เป็นไฟเบอร์ แล้วก็แต่งนะครับ แต่งลูกเล่นเลียนแบบเป็นเขาสัตว์นะครับ สบายนะครับ ช่วงนี้ครับ เวลาทำความสะอาดง่ายมาก ล้างล้างเช็ดเช็ดนี่ก็เรียบร้อยครับนะ เนี่ยทำความสะอาดง่าย นี่ครับ ดูใบมีด ลายใบมีดนี่จะเลเซอร์เลเซอร์เป็นรูปขนนกให้ด้วยนี่สวยงามมาก เหล็ก 3CR13 ตัวนี้ชุบแข็งเตาอุณหภูมิครับ ความแข็งอยู่ที่ 59 ร็อกเวลนะครับ ความยาวของใบมีดมาดูกันครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 4.5 นิ้ว ถ้าพูดเป็นเซนนะครับ ถ้าพูดเป็นเซนอยู่ที่ 11 เซน 11 เซน ส่วนที่กว้างที่สุดนี่อยู่ที่ 2.5 เซน นี่ 2.5 เซน สันหนา 2 มิลครับ มีดแล่ต้องบางๆ มีดแล่ต้องบางๆ นี่มาดู เทสคมมีดให้ดู คมหวานนะ นี่ใช้งานต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับ คมหวานทุกเล่มครับ คมหวานจริงๆ ตัวนี้มีปลอกมีดให้นี่ราคา 200 ได้ปลอกมีดด้วยนะนี่ครับนี่ได้ปลอกมีดไม่พอได้กล่องแบบนี้ด้วยครับ นี่ได้กล่องแบบเก็บสะสมให้ด้วยเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นวัสดุอย่างดีนะครับ เป็นยางแข็งนะ เป็นยางนี่ดูเขาพิถีพิถันมากเลยดูครับเนี่ยนี่ถ้าใช้งานเสร็จจะเก็บไว้ถ้าไม่ใช้นะครับ เก็บไว้ก็อย่างนี้เลยครับ ใส่ในกล่องนี่ครับ200 บาทเท่านั้นเอง ถูกจริงๆครับ เวลาจะเอาออกมาก็นี่ตรงนี้ครับจะมีช่องให้เราดึงออกนี่ครับ เพื่อนๆสนใจมีดแล่มีดทำครัวที่ราคาแบบโดนใจอย่างนี้นะครับ อย่าลืมทักทายมาได้เลยนะครับ 200 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางเท่านั้นเองครับ มีไม่เยอะนะครับ ชุดนี้มีไม่เยอะน้าตีเดี๋ยวให้ดูนู่นมีไม่เยอะ <laughs> น้าตีนำมาประมาณ 10 กว่าเล่มครับ 10 กว่าเล่มนะอ้าว ก็สำหรับ FC น้าตีมีดเดินป่าเลยครับ ใครสนใจทักทายมาได้ครับ 200 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ